อ่าโอเคอ่าครับสวัสดีพี่กุ้งเองนะครับผมอยู่เกม The Battle Cat นั่นเองนะครับผมนะและวันนี้เราจะลุยกับด่าน Dimension of Despair หรือด่าน Cyclone Alien นั่นเองนะครับผมนะซึ่งผมแนะนำว่าให้คุณมาเก็บหลังจากจบ Into the Future Chapter สามนะเพราะว่ามันจะมีสมบัติช่วยลดเลือดกับพวกเอเลี่ยนได้นะครับผมนะแล้วก็ดีมากด้วยนะครับผมอ่าโอเคครับและนี่เป็นตี้ที่ผมจะไปสู้นั่นเองนะผมขอคิดว่าคุณเนี่ยได้อัพ True Form แมวบางส่วนไปแล้วนะครับผมนะคิดแบบนี้นะแล้วก็พวกตัวสำคัญสำคัญนี่แหละควรเริ่ม True Form บ้างแล้วเพื่อความง่ายในการเล่นนะครับผมนะโอเคซึ่งตัวที่ผมจะเล่นเนี่ยจะมี Cyberpunk สหายนั่นเองครับเวลสี่สิบซึ่งอัพ talent slow นะครับผม Corrupted Psycho Cat นะครับอันนี้
Okay.
slow เอเลี่ยนได้ดีมากนะครับผม Crate God เวลสามสิบ Manic Mohawk Seafarer นี่ไว้ freeze เอเลี่ยนนะครับ Crate Bahamut นะครับอันนี้เวลสูงสุดจริงๆจะแค่สามสิบนะครับแต่นี่ผมเคลียร์ Story of Legend แล้ว Hawaii Cat เวลสี่สิบสอง Medalist Cat เวลสามสิบเอ็ด Manic Eraser เวลสี่สิบแล้วก็ Catalyst เวลสี่สิบสามแล้วก็ปืนใหญ่เป็นปืนใหญ่ธรรมดานะครับผมอ่ะโอเคเอาสมบัติมาด้วยนะเพราะว่าด่านนี้ไม่ได้การันตีนะครับผมอ่ะโอเคมาค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปมันมันจะมายังไงวะมานะครับผมอ่ะละนี่เป็นครั้งแรกที่ผมสู้ด่านนี้เหมือนกันต้องบอกก่อนนะครับโอเคมีแต่ตัวธรรมดาเว้ยโอเคน่าจะได้อยู่นะครับเอาเครสแทงไปกันก่อนแล้วกันนะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมเรียกตัวตีไกลเอาแล้วกันนะครับอ่าโอ้มันตายง่ายมากเลยมันตายเร็วมากมาแล้วฮะนี่นะครับไซโคนเอเลี่ยนนะครับผมเอาไว้ซึ่งตัวนี้เนี่ยความสามารถคืออะไรวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับไม่เคยสู้มันเหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันโอเคโอเคเอาเว้ยโชว์เหมือนระยะจะไกลไกลนิดนึงนะเท่าที่ผมดูนะครับโอเคโอเคได้ได้ได้ทางนี้ได้อยู่รู้แล้วต้องจัดการยังไงโอเค slow slow มันโอ้เดี๋ยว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  slow freeze อะไรก็ได้เร็วเอ้ย freeze สวยครับเรียบร้อยโดนมาไปไปไปเรียบร้อย <laughs> ถ้า freeze ได้ผมบอกเลยจบทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้น้องไปโอ้ยโอ้โหระยะตีมันไกลมากเลยจริงนี่แค่ทไลท์ผมเวลสี่สิบสามนะเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะครับโอเค freeze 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 โอ้โหแล้วมันเอาเรื่องเลยว่ะทำเป็นเล่นเลยนะโอเคได้ครับต้องเน้น freeze มารัวๆแล้วแหละนะครับดีหน่อยที่ Seafarer เราระยะไกลกว่านะครับโอเค knockback แล้ว knockback แล้ว knockback แล้วไปครับ freeze รัวๆ slow รัวๆรอดก็แย่แล้วนะบามุดยังไม่มาด้วยซ้ำสหายยังไม่ต้องใช้ด้วยซ้ำนะ โอเค โอ้โหโคตรน่าสงสารเลย <laughs> มันขยับไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ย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 แพ้แล้วมั้งแพ้แล้วมั้งเราอ่ะอุ้ยอุ้ย strengthen strengthen อย่าอย่าหาย freeze เลยทีเดียวนะเนี่ย หาย freeze ทีเราอาจจะตุยได้ ไปฮะ โอ้โหยังไงเรียบร้อย <laughs> สหายยังไม่ได้ตีเลย โอ้โหแต่จริงอาจจะยากกว่านี้นะต้องบอกก่อนว่าผมเลเวลแมวสูงพอสมควรนะครับผมแต่คือเท่าที่เห็นแหละคือระยะเหมือนจะไกลกว่าตัวอื่นๆหน่อยนะครับผม เรียบร้อย Drumcorps Cat นะครับผม อ่าโอเคต่อมาเป็น True Form นะครับผมอ่ะไหนซิ เงื่อนไขคือใช้สามร้อยหรือมากกว่าโอเคก็คือมีชิลราคาแพงนะครับแต่ไม่ยากครับอันเนี้ยจริงอ่าโอเคผมใช้ตี้เกือบเหมือนเดิมนะครับผมนะสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือ Delinquent Cat เวลสามสิบนะครับ Solar Cat เวลสามสิบสองแล้วก็ Octopus Cat เวลสี่สิบนะครับผมนะ โอเคแต่สามสิบทั้งหมดผมว่าก็น่าจะยังสู้ได้อยู่นะครับผมโอเคไป อ่ะโอเคมานะครับผมด่านเหมือนเดิมนะแต่ว่าเงื่อนไขยากขึ้นนะครับซึ่งผมเพิ่มมาสามตัวข้างล่างนี้นะครับ Delinquent นะครับ อ่าตัว Solar Cat นะครับแล้วก็ Octopus Cat นั่นเองนะครับผมนะคือถ้ามันได้ freeze เหมือนรอบแรกที่เราสู้อ่ะคือง่ายเลยนะครับ คือสบายอ่ะคือแค่ freeze แค่นั้นแหละเราก็เอาตัวโซล่านี่คือยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายนะครับ โอเคโอเค ไปนะฮะ มา แล้วก็ Seafarer นะ Seafarer เอ็ม วี พี เลยนะฮะเพราะว่าช่วย freeze ได้นะครับผมโอเคมาละมาละมาละ โอเค อย่าเพิ่งรีบปล่อยตัว สองตัวนี้ไปนะเพราะระยะมันค่อนข้างสั้นนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ โอเคไปเรียกตัว slow แล้วก็ ตัวตี wave ไปนะครับกันเอาไว้ โอเค ขอแค่แบบว่าเข้าไป freeze มันได้นะคือแทบชนะเลยนะครับ โอเค มาครับ ไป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 เรียบร้อย freeze ไป วอลเลยผัดกัน freeze ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ freeze หน่อยเร็ว เอ้ยโอ้ยอย่างนี้ชนะแล้วจริง ถ้าจะมาแบบนี้ มาให้โดนฆ่าเล่นไปครับไปเติม freeze ไปเรื่อยๆโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ได้อยู่เอ้ยโอเรอโอเรอโจโจ้ แมวโจทาโร่ นี่ครับ freeze รัวๆเอาละมาครับโซล่ามาละ จริงๆระยะ Solar Cat ค่อนข้างสั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดมัน freeze ได้สบายอย่างนี้เราก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับก็ปล่อยเข้าไปตีมันสบายๆได้เลยนะฮะ แถมตีแรงด้วยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือใช้งานอะไรได้ยากนะครับผม แต่ถ้า freeze เรื่อยๆคือไม่ต้องห่วงเลยยังไงก็ชนะแน่นอน เออโอเค ไปครับ ไป freeze ไปเรื่อยๆ freeze ได้ freeze ไป freeze ได้ freeze ไป นายอยากทำอะไรเอาเลย <laughs> กูสงสารมันแทนเลยว่ะเรียบร้อยชนะ บราชนะแล้วนะครับผม เรียบร้อย โอเคมาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับด่านนี้เนี่ยจะมีอยู่สองตัวนะครับก็คือตัว cyclone alien แล้วก็ตัวแรดเหล็กนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวตีครีมาด้วยซึ่งผมก็เอาแคตตาซอรัสมานะครับผมนะถ้าคุณมีดีกว่านี้เนี่ยก็ใช้แทนได้นะครับผมโอเคมาฮะด่านสุดท้ายของวันนี้นะครับ เอาจริงนะตัว cyclone alien เนี่ยไม่ค่อยยากเลยแหละนะครับมันจะห่วงแค่ตัวเหล็กเท่านั้นน่ะโอเคมันมาแล้วนะครับทุกคนส่วนสำคัญเลยนะขอแค่เคลียร์แรดเหล็กได้เว้ยจบเลยนะครับผม โอเค ไปครับ ต้องตีคริมันให้ได้นะครับ โอเคไปปล่อยไปครับมิชิว มาแล้ว มาแล้วยังดุเดือดหน้ามาแบบโจโจ้ slow มาให้ได้ weaken มาให้ได้นะ slow มาให้ได้ freeze มาให้ได้นะครับโอเค ไปไปไปจริงๆถ้ามันมีตัว knockback alien ได้จะดีมากนะครับแต่ว่ามันไม่มีนะครับผม โอเค สวยสวยสวยไอ้แรดเหล็กนี่เลือดแปดร้อยเลยนะครับ ถ้าแบบว่าไปตีได้นะคือจบเลยนะครับ โอเค มามาดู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 ขี้เร็วขี้ขี้ ขี้ ผมไม่ขี้เลยเว้ย ไม่ขี้เลยขี้หน่อย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหคุณจะทำกับผมแบบนี้ไม่ได้ไม่ไม่ออกเลยสักขี้ขี้ เออสวย โอ้โห คือขี้ก็ตายแล้วแต่มันไม่ขี้อะดิ โอเคสวยครับฟีดไปจังหวะนี้แหละทำ damage ไปมันมันฟีดไป โอ้ย โอ้ยแรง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 ใจเย็นใจเย็นฟีดก่อน ฟีดก่อน ฟีด ฟีดโอกาสตั้งสี่สิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ออกเลยเหรอ เออโอเคโอ้โหก็จะออกมาแล้วฮะแรดยังมาเรื่อยๆนะตอนนี้ ยิงขอแค่คริได้นะคือจบเลยเพราะมันมาแค่สี่ตัวนะครับทั้งแมปนะฮะ ถือว่ามาน้อยมากนะครับ โอเค ขี้ขี้ขี้แล้วเร็วเร็วเออโอเคสวย หมอขอแค่ขี้แค่นั้นแหละนะครับคือจบเลย โอเคโอเค กันไว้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  อ่าสวยสวยสวย ไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆมาละมาเพิ่มแล้ว เหลือแค่สองตัวนะครับเคลียร์แรดเหล็กสองแรดเหล็กละ เหลือแรดเหล็กอีกแค่สองตัวเท่านั้นนะเคลียร์สองตัวนี้คือจบเลยนะครับ โอเค เอาเว้ยเอาเว้ย กันไว้ slow ไว้ slow ไว้เอ้ยเอาเว้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว ฟิตไป เอาหน่อยขี้ขี้เออเหลืออีกตัวเดียวอีกตัวเดียวปุ๊บชนะเลยนะครับ เพราะเราใช้ตีแทบจะเหมือนเดิมเลยนะยังไงก็ชนะแน่นอน ไป โอ้ โอ้ย เรียบร้อย <laughs> โอ้โหแรดอีกตัวยังไม่ออกด้วยซ้ำสหายเอามาทำไมเนี่ยไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำนะ โอ้โหไอ้มนุษย์ใจร้ายฉันเสียใจนะเนี่ยพูดแบบเนี้ย โอ้โทษโทษโทษแต่นายไม่ได้ทำอะไรเลยไง เรียบร้อย ปลดล็อก True Form ครับผมโอ้โห
Okay.
โคตรมัน โอเค แล้วก็ปลดแล้วนะครับผมนะ Dumpcorps Cat นั่นเองนะครับผม อ่ะ อัพเลย โอเค และ True Form ชิง กลายเป็น Mochi Cat what the hell ความสามารถคือ Weaken ตัวเหล็กนะครับผมนะ อืม ก็ดูไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ Weaken เหล็กมันไม่มีผลนะ ตีขี้ๆให้มันตายน่าจะดีกว่านะครับผมนะ อ่ะโอเคนะก็เป็นว่าคลิปนี้จบไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะ มันก็ดูน่ารักดีนะครับผมนะ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe DeathlordXD ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผม